เดี๋ยววันนี้นะคะมาอยู่ในหัวข้อที่ 3 ก็คือการแยกตัวประกอบของพหุนามดีกรี2ที่อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปผลต่างอยู่เนาะ อันนี้เรียนดูตัวอย่างที่ 5 เขาบอกให้นักเรียนแยกตัวประกอบของ x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมคะ บวกด้วย x บวกด้วย x คูณกับ x บวกพูดทีบวกด้วย6คูณกับ x บวก2นะคะ แล้วบวกกับ9ใช่ไหมวิธีทำเหมือนกัน นักเรียนดูนะคะ มันจะเป็น x บวก2ทั้งหมดกำลัง2ใช่ไหมบวกกับ6คูณกับ x บวก2บวกกับ9ทีนี้มันอยู่ในรูปของกำลัง2ใช่ไหมคะ เราก็มาเธอจำได้ไหม a อะไรนะ หน้ากำลังสองบวกด้วย2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองมันจะเท่ากับเป็น หน้าบวกหลังกำลังสองใช่ไหมคะอันเดียวกันหรือถ้าใช้ a กับ b ก็ได้นะคะมันก็จะเป็น a กำลังสองบวก2 a b บวก b กำลังสองจะเท่ากับ a บวก b ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้นะคะทีนี้ เราก็เหมือนกัน มันไม่ได้เป็นตัวเลขตัวเดียวใช่ไหมมีตัวแปรด้วยมันก็คือ a เนี่ย a ของเราคือ x บวก2 b เราคือ3ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพจน์หน้า คือ a พจน์หลังคือ b ใช่ไหมคะเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นนักเรียนก็มา ทำให้มันอยู่ในรูปของ กำลังสองสมบูรณ์คือ a บวก b กำลังสองอยู่หรือยัง a เราคือเท่าไหร่ คือแยกออกมาก่อนใช่ไหม a กำลังสองบวก2 a b ใช่ไหมคะแล้วบวก b กำลังสองก็คือ อะไรคูณกันได้9ก็คือ3คูณกับ3ใช่ไหมคะก็เป็น3กำลังสองนั่นเอง งงไหม แล้วก็พอมันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังใช่ไหมคะมันก็จะได้เท่ากับเป็น x บวก2นะคะบวกกับ x บวก3ทั้งหมดกำลังสองทีนี้ ไปต่อได้อีกก็คือ เป็น x บวก5เพราะว่า2บวกเรียกมาคือบวกกันได้ใช่ไหมคะอยู่ในรูปของการบวก2บวก3ใช่ไหมเป็น5ก็จะเป็น x บวก5ทั้งหมดกำลัง2นะคะ แล้วก็สรุปดังนั้น x บวก2ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ6คูณ x บวก2บวกกับ9มันก็จะได้เท่ากับ แยกตัวประกอบได้เป็น x บวก5ทั้งหมดกำลังสองนั่นเอง ข้อนี้เหมือนกันนะคะ แยกตัวประกอบของ 9x กำลังสองลบ 6x คูณกับ x ลบ2บวกกับ x ลบ2ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม หน้าเราคือ 9x กำลังสองใช่ไหมคะ เราก็มาดูนะคะก็คือ ไอ้ 9x กำลังสองตัวนี้ก็คือ3คูณ 3x กำลังสองใช่ไหม แล้วก็คูณกับ2 x เราเป็นอะไร หน้าคือปรับรูปอะค่ะ ถ้ามันลดลงนะคะมันก็จะเป็น 3x กับ 3x คูณกันได้ 9x ใช่ไหมกำลังสอง แล้วเรียนก็ดูที่ว่า2ใช่ไหมคะ เดี๋ยวงง หน้าลบ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวก หลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าลบหลังกำลังสองนะคะ ทีนี้หน้าเราเป็น2 2ใช่ไหมคะหน้าเราคือ 3x หลังเราคือเท่าไหร่ x ลบ2อันนี้คือหลังนะคะ x ลบ2บวกด้วยหลังกำลังสองคือ x ลบ2กำลังสองนั่นเอง ทีนี้ ก็มาดูนะคะมันก็จะได้เป็น บทนี้นะ ก็จะเป็นหน้าลบ หลังทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม อันนี้เคลียร์ได้อีกไหม 3x ลบเปิดวงเล็บมาเป็น x ลบ2ก็จะเหลือเป็นเท่าไหร่ มันก็จะได้เป็น 3x ลบ x บวก2ทั้งหมดกำลังสองนะคะก็จะได้เป็นเหลือ 2x ใช่ไหมบวก2ทั้งหมดกำลังสอง อย่างนี้นะคะ ถ้าเจออย่างนี้ล่ะแยกตัวประกอบของ x กำลังสองลบ36วิธีทำก็จะเป็น x กำลังสองอันนี้36ก็มาจาก6คูณ6ใช่ไหม6 6 36อะค่ะ เราก็แยกออกไปเป็น x ลบ6กับ x บวก6ทีนี้ถ้าเกิดว่า อันนี้คือถ้าให้ x ใช่ไหมเป็นพจน์หน้าแล้ว6เป็นพจน์หลังก็สามารถเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น x อันนี้ความสัมพันธ์ใหม่นะ จะเป็นพจน์หน้ากำลังสองลบพจน์หลังกำลังสองจะเท่ากับพจน์หน้าลบพจน์หลังคูณกับพจน์หน้านะบวกพจน์หลัง โอเคนะคะ คือถ้ามันได้ตรงนี้คือมันมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะนั่นเอง เป็นหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เข้าใจเนาะ หรือใครสงสัยมีไหม ทีนี้ เดี๋ยววันนี้ขึ้นผลต่างไปด้วยเลยนะคะ คือการแยกตัวประกอบของ พหุนามนะคะดีกรีสองอยู่ในรูปของผลต่าง กำลังสองผลต่างก็คือ ลบนะคะทีนี้เราแยกตัวประกอบของ 36x กำลังสองลบ121ใช่ไหม ในเรียนก็มาดูแยกออกอีกได้ใช่ไหมคะ คือ36ก็มาจาก6 6 36นั่นเอง ก็จะทำเป็น6 6 3 6 6กำลังสองลบ11 11ก็คือ11คูณกันได้121ถูกต้องไหม เพราะฉะนั้นเราก็มา แยกตัวประกอบใช่ไหมคะ มันก็อยู่ในรูปของผลต่างคือ x ลบ6โทษที 6x ลบ11คูณกับ 6x ลบ 6x บวก11ก็คือมันมาจากตรงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ก็คือถ้ามายกกำลังสองทั้งสองข้างก็จะเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง อันนี้อยู่ในรูปเหมือนกันใช่ไหม กันนะคะ ก็อยู่ในรูปของหน้ากำลังสอง นี่เดี๋ยวครูสรุป เดี๋ยวจะไปสรุปผลต่างให้ ทีนี้ไอ้ นี่คือเขาเรียกว่าการแยกตัวประกอบนะ ของพหุนามดีกรีสองในรูปของผลต่าง ถ้ากำลังสองสมบูรณ์ จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนี่คือกำลังสองสมบูรณ์นะนักเรียน แต่ทีนี้ไอ้ผลต่าง ถ้าไม่กำลังได้อีกใช่ไหมคะก็จะเป็นหน้ากำลังสองลบสองโทษทีหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้า ลบหลังคูณหน้าบวกหลัง จะนี่คือเขาเรียกว่าสูตรของ ผลต่างนะคะ ผลต่าง งงไหม ถ้าเป็น a b ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็น a กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ a ลบ b คูณกับ a บวก b การผลต่างใช่ไหมคะ อันนี้ก็หน้าหลังใช่ไหม ก็จะเป็นหน้ากำลังสอง ลบหลังกำลังสองหลัง225แล้วก็ทำให้เป็นกำลังสองก็คือ15กับ15ใช่ไหม15กำลังสองนะคะมันจะเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะเท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ดูซิได้ไหม ก็จะเป็นหน้าคือ 3x บวก4ใช่ไหมคะ ลบกับหลังหลังเราคือเท่าไหร่คือ15คูณกับ หน้าอีกก็คือ 3x บวก4บวกกับหลังคือ15ใช่ไหมมันก็จะได้เป็น 3x ลบ11กับ 3x บวก19นะคะแยกตัวประกอบได้เท่านี้ โอเคเนาะ อันนี้เหมือนกันอยู่ในรูปของผลต่างใช่ไหมสูตรผลต่างเราเป็นเท่าไหร่ หน้ากำลังสอง ผลต่างเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย หน้ากำลัง หน้าทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมคะลบ หลังกำลังสองจะเท่ากับเป็น หน้า ลบหลังคูณกับหน้า บวกหลังเสมอ อันนั้นหน้าเราคือเท่าไหร่ หน้าอันนี้หลังใช่ไหมแต่ว่าเราจัดรูปก่อนนะคะ ในตัวประกอบ 4 อันนี้ก็คือ4 4 16ใช่ไหมก็จะเป็น 4x ลบ4คูณ x ลบกับ5ทั้งหมดกำลังสองลบกับ อันนี้5 5 25ใช่ไหมคะก็จะเป็น5คูณกับ x บวก3เราก็จะได้เป็น4คูณกับ x ลบ5แล้วก็ลบกับ5คูณกับ x บวก3หน้าหลังใช่ไหมคะ คูณกันหน้ากับหลังอีก คือเราต้องเคลียร์อีกว่ามันตัวเหมือนกัน 4x ใช่ไหม5 4 20ไอ้คูณเข้าไปใช่ไหมคูณเข้าไป35จะได้เท่าไหร่ก็จะได้เป็นลบ x ลบ35คูณกับ 9x ลบ5นะคะ นี่คือแยกตัวประกอบ ของผลต่าง โอเคเดี๋ยวไปดูแบบฝึกหัดนะคะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปแบบฝึกหัดหน้าที่91นิดนึง อันนี้เรียนดูแบบฝึกหัดข้อที่1เห็นสไลด์ที่ครูแชร์อยู่เนาะ ดูข้อที่1นะคะ ข้อที่1โจทย์เป็น 16x กำลัง2ลบ 56x บวกกับ 49 อันนี้เรียนดูซิว่า เราจะแยกตัวประกอบได้ยังไง 16x กำลังสองนะคะทีนี้มันจะต่างจากไอ้ที่เราทำมาตรงนี้คือมันไม่มี ตัวแปรใช่ไหมคะ ตัวแปรข้างหน้านี่คือสัมประสิทธิ์ข้างหน้า x กำลังสองนั่นเอง แต่อันนี้มันมี 16 เข้ามาใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการเราก็ดูว่า 4x เดี๋ยวดูตัวอย่างไปนิดนึงนะคะ 4x กำลังสองบวก 4x บวก1ใช่ไหมเราก็แยกตัวประกอบออกมาเป็นเท่าไหร่ อันนี้ มันแยกได้ใช่ไหมคะ 4เนี่ยมันก็มาจาก2คูณ2ทั้งหมดกำลังสอง ใช่ไหม แล้วอันนี้ก็เป็น2สูตรเรายังใช้เป็น กำลังสองสมบูรณ์ก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองมาเท่ากับเป็น หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะเรายังอยู่ตรงนี้อยู่เนาะเดี๋ยวผลต่างครูจะพาทำอีกรอบหนึ่ง เราได้หรือยัง พอหลังจากนั้นเนี่ยนักเรียนก็ ทำให้มีรูปของ กำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมคะก็จะเป็นหน้ากำลังสอง ก็คือ 2x กำลังสองบวกกับ2คูณกับ 2x ใช่ไหมเพราะหน้าเราคือ 2x ใช่ไหมคะบวก1หลังเราคือ1ใช่ไหมบวกหลังกำลังสองคือ1กำลังสอง มันก็จะได้เป็น หน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองนะคะ ตามนี้เพราะฉะนั้นไอ้ข้อที่1เนี่ยทำยังไง ดูที่นี่ก่อน 4 4เป็นเท่าไหร่ ได้16ไหมคะ16ใช่ไหมก็จะเป็น 4x กำลัง สองใช่ไหมคะ ลบเท่าไหร่เลย56ก็จะเป็นใช้สูตรหน้ากำลังสองคือ2หน้าเราคือ 4x ใช่ไหมคะ หลังเราเป็นเท่าไหร่ดู49อะไรคูณกันได้49ไหมมีไหมคะ มีไหมเอ่ยอะไรคูณกันได้49 7ไงนักเรียน7 7 49ก็หลังเรามันจะเป็น 7 x ใช่ไหม บวกกับ หลังกำลังสองหลังกำลังสองคือ7กำลังสอง มันก็จะอยู่ในรูปของอะไร หน้า บวกหลัง ถ้าลบใช่ไหมก็คือหน้าลบหลังหน้าเราคือ 4x ลบหลังเราคือ7ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ โอเคไหมมาดูข้อที่2ต่อ ข้อที่2ก็จะเป็น 4x กำลังสองใช่ไหมคะบวก 20x บวก25เหมือนเดิมกำลังสองสมบูรณ์ อันนี้ได้อีกไหมนี่ เป็น 2x กำลังสองใช่ไหมเพราะมา4มาจาก2คูณ2ก็จะเป็น 2x กำลังสอง ดู25มาจากอะไร อะไรคูณกันใน25มีไหมคะกิติภูมิ
55ครับ
55ใช่ไหม รู้แล้วนะว่ามันคือ55นะคะคูณ5ก็จะเป็นลบ2หน้าเราคือ 2x ใช่ไหมหลังเราคือ5แล้วบวกกับ5กำลังสองอันนี้ได้อะไร หน้าเราเป็นเท่าไหร่เอ่ย กำลังสองสมบูรณ์หน้ากำลังสอง อันนี้บวกใช่ไหมบวกหรือลบ โทษทีนะเรียนบวก หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองเท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองอย่าลืมตรงนี้นะ เราทำให้มันอยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์แล้วใช่ไหมตามสูตรเขาแล้วก็มาเป็น หน้าเราเป็นเท่าไหร่ ตอบกูหน่อยชาลอตหน้าเราเป็นเท่าไหร่ ดูนะ ฮะ
X ค่ะ
ไม่หน้าเราคือ2x ไงเธอดู หน้ากำลังสองคือ 2x ใช่ไหมคือหน้า บวก2ตามสูตรไหมคะหน้าเราคือ 2x บวกหลัง แล้วบวก 5x กำลังสองคือ หลังกำลังสองมันทีนี้พอทำนี้เสร็จแล้วมันก็เท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหน้าเราเป็นเท่าไหร่
สองค่ะ
สองอะไร
สองกำลังสอง x ค่ะ
2x มันอยู่รูปของการบวกใช่ไหมบวกเท่าไหร่หลังเราเป็นเท่าไหร่ เอามาตัวเดียว ไม่ได้ยกกำลังหลังเราคือ หลังเราคือเท่าไหร่คะ ใครตอบกูได้หลังเราคือเท่าไหร่เอง
ห้าครับ
คือ5ทั้งหมดกำลังสองนะคะให้นักเรียนทำต่อเองข้อ3 4 5นะคะ